สบายดีพี่น้อง สบายดีตอน สบายดี พบกับช่องบ่าวชัยคือเก่าคือเดิมพี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆ ตอนนี้ตี 4 ตี 5 บ่าวชัยมาซอยเวียกซอยการเนาะ มีงานอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลังเฮ็ดกัน
แล้วอยู่เขาย่าแล้ว
ล้มหมูพี่น้อง ล้มหมู
ถามหมดเลย ถามหมดเลย
ไปนั่นแหละ
จวดจวด มีงานอีกแล้วพี่น้อง มีงานอีกแล้ว กำลังชำแหละ แก้ม แก้มบ่นะ โอ้ มันก็คักแล้วนี่นะ หู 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 เนื้อสดๆ ลงใหม่ๆ บ้านเฮามีแต่งานช่วงนี้นะ
มื้ออื่นเลย แจ้งมันลงไปเคขี้ดินมันคัก ไอ้ได้ผู้เจ้าวันส่งมาไผโทรมาบอกว่าจะลงมาให้น้ำตาลกว้าง
มาทางเด้อ ผู้สาวมาทางเด้อ เอากระถามไปซื่อๆ นี่แหละ มีฮู้จักเราจักไปทางไหน บ้านดงมะไฟ
มีแม่นบ้านดงมะไฟ
บ้านเปิ้
บ้านโพธิ์ศรีแก้ว
นี่ ก็เดี๋ยวบ้านดงกันนะ
บ้านชื่อน้ำตาล
ปาด ปลาตัวลอยบ่เนี่ย ถือว่าบักใหญ่นึงเนาะ ข้อยย่านกว่าอยู่ลอย ตัวบักใหญ่นึงเนาะ
มันต้นนี่นะ
หนังมันนะกะปูหนาเขาก็เลย ดู หมูเจ็ดชั้นบ่
เฉพาะยามน้ำจะมีน้ำเลยไขมัน
<laughs> เนี่ยนั่นบ่
กันละดอนเนาะ ละดอนไปนะ สุกเจ้าเบิ่งคักแล้ว สุกล่างอยู่ในเดียวแล้วไป ไปเลย แล้วไปเฉย
ปีแล้วไปนะ
เอาความจริงมาเว้า
มีดึงเอานี่บ่ นี่ นี่ก่อน
มันเป็นอันนี้ หมูกระทะนะ
ใส่โอ่งติ
หนังมันหนาๆ เขาอีกแล้วเนาะ
ขี้ยืนกะสามวาวตัวนั้นมาได้
สมพอยามหนาวมันจังฮ้อนนั่นแล้ว หนังหนา
ได้กะสามวาวนะ
นี่เนี่ย ไปเลยใส่นะ
อันจะเสื้อซีนมัน อันนี้มันเสื้อไขมันมาต่างหาก
โอ้ มันเตงมันเลอะแล้ว
เลอะก็มาไว้
เลอะก็ได้มองไว้อยู่บ่
หมูตัวนี้ก็แกะได้ ตัวนี้แล้วมาจี้สู่กินนะพี่น้องเอ้ย
มันแกะยากเว้ย
เป็นน้ำมันหมดเนาะ
แค่นั้นก็ว่ากะเอาแต่หนัง
เออ เอาแต่หนังมันนั่นแหละมา
ส่ง
มันมาส่งแต่หนังมันนี่ เอาแก้วคืนมาบ่
แค่หนังมันนั่น
แก้ม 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 แก้ม
ไงขึ้นก่อนน่ะ เลย
มันคือมันหมูนะ มันขายได้หมูนี่มีไว้ มันขาหมูตัวนั้น หมูตัวนั้นได้อยู่แล้ว อย่างผู้อื่นนั่นแหละ ไป
หนังมันเป็นตาเนี้ย
ย่างแก้มก่อนนี่ ป๊า หนังหนาๆ แล้ว พอสมพอมันจะมีหนาว ยามหนาว เอ้า แล้วมันแม่นบ่ โอ้
มันมีได้นะเด้
มันไม่ได้เปิด
เออ มันมีได้อันถือลม
ตอนนี้เอาถอยออกมาก่อน รอเปลี่ยนกัน เปลี่ยนกันเข้า คนละเวร ตอนนี้คนเต็มแล้ว มีอันแบบกะหนึ่งกะสองอีกเนาะ มันหลายคนแล้วเด้ ตี 5 แล้วแม่นบ่อาจารย์ มันสิทันอยู่บ่ ทันอยู่ดอกเนาะ บ่ทันก็ทันเอานี่แหละ
ตู้ไปได้ไปส่งเธอเด้
มันเป็นแล้วมันจังแห้งบ่
เออ
ไข่แล้วก็ตุ้ยเป็นตุ้ย ตุ้ยอันนั้นตี้ ตุ้ยไขมันตี้ มันสิมีได้แห้งผ่าดิ มีเท่าน้อยและน้อย น้อยแล้วเขาอัน น้อยพอเขาผึก มาตุ้ย ตุ้ยมีผึกก็อันเก่านั่นแล้ว
ไปน้ำลายพุ่ง สองสามจ้ำจังเลยเพิ่นเนาะ
แน่นั่นบ่
ก็จะเหนียว คือที่เหนียวได้
เหี้ยเหนียวแล้วมันนี่นั่นเลย
อ่างปาดว่าแต่กันหนาคักเล่นหลังมันเนาะ แม่นเคย หนาคักเราสมมุติมันจะมีหนาว
สามชั้น
เจ็ดผู้นั้นเนาะ
บ่แม่นสามแล้ว
มันบ่แม่นสามแล้วนี่นะ
มันจะเอาไปตุ้มน้ำน้ำ
แม่น
เฮ้ย ตุ้มก็มีอุ่นเว้ย ต้องเพิ่มตุ้มบาท อุ่นนั่นเลย ตู้บ่เลยก็จะกินข้าวจ้อยๆ ก็ไปดังไฟจี้
ดังไฟจี้ แม่นอยู่ กันว่านั่นก็ถือ โคกนมนะ
ยังเอ้ย ยัง ยัง
โอ้ นมล้นมือ
หนังมันเลย จาลิง ลงไปก่อนเลย
โบะ นี่มันยังเป็นนมล้นมือ
เออนะ มันเลอะบ่ มองในนานาอยู่ที่เจ็ดสั้นผู้ใดนะ
นั่ง
นี่
ไปโลด มีดมาได้มาซอยนี่
เนื้อสดๆ ปลาเปิ้นนั่นนะ ปลาตะบ่ ตับบ่
บ่ทันได้เอาตับ
คนไทยเขาก็มีขั้น
มื้อนั้นขมวนจะพาผู้น้องอันเช้ามาตายอัน เอาบักเล่มาครึ่งทางเขาตามกองอันเนาะ
เพิ่นเลย
ดิน
ยืมมีดเนี่ย
ดินอันนี้แล้ว อีนั่นน่ะมันหาทายผู้อันคนพิการ ผู้น้องสาวมาทายเอาบักเล่
มีน้องสาวลาได้ มีน้องสาว
ยืมมีด
รถตามอยู่ใช่ป่ะ โอ้ย
เรียบร้อย กูจูด
มาให้กันลงไทย
ตุลกรรมอะไร
จริงวะ
ฮะ
บักแล่
แล่ครับ
แล่ชื่อ
ซีนมันนี่แหละ
ชนกับไอ้ขมูล
อ๋อ เจ้านะ
ฮะ
ชนกับไอ้ขมูล พาน้องสาวไปหาทาย
บ่
รุ่นเมื่อกี้ขมูลบ้านเฮานี่จัก ขมูลบ้านเฮาเนี่ย เป็นขมูลทาแค่
พาน้องสาวไปหาทายแนวนี้แล้ว
ไกลโพดแล้วนู้น แต่ลูกป้าเฮาก็เพื่อไปกลับมา
ผู้อันคือก้อนถ่าน ชื่อมาเลยยังหมด
ไผก็มีหุงแท้ยัง <coughs> มีได้สาดบ่
ซากกันเด้อ เดี๋ยวรอออกไปเหยื่อเมื่อคืน ไปมันยังบ่
ไปจนมีได้หยังมาไกล
เจ้าของอยู่กับไผไม่ได้อยู่บ่
พอจะเอาตัวแหงไปนั่นยังเหยื่อเมียนพีอยู่
ปานนั่นบ่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย อย่างว่าหมอดไว้ อย่างว่าไม่ได้เหยื่อ ไม่เอาที่เราจนเราไม่ได้เปิดลำโพงไปไว้เจ๊
มันถามมาได้บ่
มีได้บ่ซะ
เออ มันก็โคตรหกโคตรมูนมันเด้
แนวตุ้ยเลย
พอเต้นมากระตูนผ่านไปสองสามบาทตั้ง
คันได้แนวจ้อยแนวนี้
ถามดีๆ ก็เอ็ดอยู่หู
กินข้าวมื้อละติ๊บยังจ่อย
ห้องมันมีเงิน
มี ทอดเกือบกว่าดินกุนกุนกุนแล่นมา
แก้วเขานะเอามากินซะก่อน
เตี๋ยวบ้านนะว่านี่เผ็ดเลยเนาะ
แน่นอนบ่
ยังมีทอดก๋วยเตี๋ยวป้าน้องหนกเคียน
มาตีว่าน้องหนกเขต
ดับไม่
มาเดียวรู้เรื่องเหรอ
ป้าเอาบีมา
เครื่องมาเท่านั้น
เออจะได้นั่งนะ
ป้าเอาบีมาเฮ้ย
กินจนลืมก๋วยเตี๋ยวเหรอ
กินน้ำไม่เฮิงเราก็กินลูกคน
มีเห็ดก็ต้องมีแกะมีกินก่อน เติมพลังก่อน ฉันเฮ็ดบ่ได้
เฮ้ยเอาท้องไปเอาขี้เอาไปล้างไปนะ
เปิดจังหวะนู้น
ฮะ
เปิดจังหวะพาแอมกี้มันนี่
คุณเลยจะล้างแล้วซักบ่
เออมันเราซักล่าง มันลากนะ น้ำมันมันนั่นยังทันได้หลาย
จะขาไปสิ
หาหลายพอดีโอ้นี่ก็เริ่มหาหลายคือกันแหละ
หาอะไรนี้บ่หรือหาอะไรไป
หาลายไปแล้วแต่นี่ก็ดิ นี่หาหลายหมูซื่อๆได้นี่
แนวนั้นบ่
ใส่หน่อยแล้วพอดีใส่อะไรเก็บ
ผักกะหล่ำตัวนี้หวานๆก็กินผักกะหล่ำ
ขนาดเกลือก็เริ่มผสมพันธุ์ครับ เป็นนัวเลยเดี๋ยวนี้
น้ำตาล
เป็นนัวก็จนเข้มกูมือนี่
เราเย็บตีนนะ จะขอบใจ
ใช่นะ
แม่น
ผักกะหล่ำ
กินทำ
โอ้โหมาจะเห็น
เออเนื้อคักอะเลย
ก็ติดไปคู่
อืม
แล้วเว้ยคือกระทะเขาออกคู่แล้วกันมีหมด
หมูนี่ นั่งนี่จะเดิน
นั่นนะพี่น้องบ่าวชัยก็สิได้ปิดคลิปจังได๋ขอขอบใจ พ่อแม่สู่น้องสู่คนสู่คนที่เขาเบิ่งมาชมช่องบ่าวชัย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเฮาซอยเวียกซอยการกันพี่น้อง โอเคพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
อย่ามาว่าไหลมันมี